สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแกงไก่หน่อไม้ดองกันครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเป็นเนื้อไก่ครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นส่วนของสะโพกนะครับ ให้เราหั่นเป็นชิ้นขนาดตามความต้องการได้เลยครับ เวลาหั่นเนื้อไก่ครับแนะนำให้หั่นชิ้นค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราต้มไปแล้วครับเนื้อไก่ส่วนนี้ก็จะหดไปอีกเยอะเลยนะครับ เลือดไก่ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นตามความต้องการไว้เลยครับ หน่อไม้ดอง อันนี้ก็ให้เราล้างแล้วก็ขยำน้ำไว้นะครับ เสร็จแล้วถ้าเกิดชิ้นไหนชิ้นใหญ่ก็ให้เราหั่นกะว่าพอดีทานได้นะครับ ใบโหระพา ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าแดง กะทิ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นกะทิถุงพาสเจอร์ไรส์ชาวเกาะนะครับ พริกแกงเผ็ด วันนี้ผมใช้เป็นพริกแกงเผ็ดของแม่พลอยนะครับ เสร็จแล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำปลานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับก่อนอื่นก็หัวกะทิครับ วันนี้ผมใช้เป็นกะทิถุงพาสเจอร์ไรส์ชาวเกาะครับ นี่ก็ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆครับ เพียงแค่เรานำออกมาจากตู้เย็นครับ เปิดปากถุงแล้วก็เทลงมาใช้ได้เลยครับ อันนี้เราเทหัวกะทิลงไปพอประมาณก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ เปิดเตาได้เลยครับ อันนี้ใช้ไฟกลางๆพอนะครับ เราจะผัดให้หัวกะทิแตกมันดีก่อนเลยนะครับ ใช้เวลาสักครู่นะ แต่ขั้นตอนนี้เราจะไม่ได้ผัดให้ตัวหัวกะทิแตกมันมากเกินไปนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำเป็นแบบพวกแกงพะแนงหรือว่าแกงกะทิข้นๆครับ แกงไก่หน่อไม้เราก็จะเป็นแกงกะทิที่มีทั้งกะทิแล้วก็ในส่วนของน้ำที่ค่อนข้างเยอะนิดนึงครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นเทคนิคครับทำให้เวลาที่เราทำแกงไก่หน่อไม้ออกมาแล้วอ่ะ แกงไก่ของเราก็จะมีความหอมมันของกะทิมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ไปเป็นเทคนิคเลยนะครับ ผัดไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆครับ คอยหมั่นคนด้วยนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวกะทิจะติดตามก้นหม้อหรือว่าก้นกระทะแล้วไหม้ได้ง่ายครับ นี่ครับพอเราผัดหัวกะทิมาได้สักพักนะครับ สังเกตว่าหัวกะทิเริ่มจะงวดแห้งลงไป แล้วก็เริ่มที่จะแตกมันและออกกลิ่นหอมดีแล้วนะครับนี่ก็ใช้ได้แล้ว วิธีการสังเกตง่ายๆครับ พอเราหยุดคนแล้วอ่ะหัวกะทิก็จะแตกมันเป็นน้ำมันลอยขึ้นมานะครับนี่ได้ที่แล้วนะ ให้ผมลดไฟลงก่อนครับเดี๋ยวไหม้ ก็ให้เราใส่เป็นพริกแกงได้เลยครับ ผมก็จะใช้เป็นพริกแกงเผ็ดแม่พลอยครับวันนี้ ปริมาณของพริกแกงนี่เราสามารถใส่ได้ตามความต้องการนะครับ ใครชอบทานให้แบบหอมเครื่องแกงเยอะๆหน่อยก็ใส่ได้เยอะเลยครับ แต่ว่าใส่เยอะก็จะเผ็ดเยอะหน่อยนะ วันนี้ผมทำค่อนข้างเยอะครับ จะใส่พริกแกงทั้งหมด2ห่อเลยครับ เสร็จแล้วก็ ผัดพริกแกงกับหัวกะทิที่เราผัดจนแตกมันแล้วครับ ผัดให้เข้ากันดีแล้วก็ออกกลิ่นหอมดีเลยนะครับ อันนี้เรายังไม่ต้องรีบใส่ไก่หรือว่าเครื่องอย่างอื่นลงไปนะครับต้องผัดให้พริกแกงโดนความร้อน ก่อนครับ ถ้าเกิดเป็นสมัยใหม่เขาก็จะนิยมใช้เป็นน้ำมันพืชครับมาผัดพริกแกงนะ แต่ว่ามันจะขาดความหอมมันของหัวกะทิไปครับ แนะนำให้ทำแบบนี้เลยครับถ้าเกิดเป็นโบราณเขาจะใช้เป็นหัวกะทิครับมาผัดให้แตกมันเลยเสร็จแล้วก็เอาน้ำมันที่เราได้จากการผัดหัวกะทินะครับมาผัดกับพริกแกงอีกครั้งหนึ่งครับ พริกแกงก็จะได้ทั้งความหอมแล้วก็ กลิ่นของหัวกะทิที่เราผัดไว้ครับ ใช้เวลาสักครู่นะครับขั้นตอนนี้ เนี่ยครับพอเราผัดมาสักพักครับสังเกตว่า กลิ่นของพริกแกงจะหอมฟุ้งติดจมูกนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับก็ให้เราทยอยเติมหัวกะทิลงไปอีกเล็กน้อยครับ ผัดให้เข้ากันดีเลยครับ นี้เราใช้ไฟกลางค่อนไปแรงได้เลยนะครับ หอมมากครับหอมฟุ้งไปทั้งครัวเลยครับตอนนี้ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเนื้อไก่ที่เราหั่นเตรียมไว้ครับ ใส่ไปได้เลยเนื้อไก่นี่เราสามารถใช้เป็นส่วนอื่นก็ได้นะครับอย่างที่ผมใช้วันนี้จะเป็นส่วนของสะโพกครับ ส่วนของสะโพกก็จะเป็นเนื้อที่มีส่วนของไขมันด้วยเวลาที่เรานำมาต้มแกงพวกนี้จะได้รสชาติแล้วก็สัมผัสที่อร่อยครับแล้วแต่ความชอบนะครับใครจะใช้เป็นส่วนของอกสะโพกหรือว่าสันในอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เลย ใส่ไก่ลงมาแล้วก็ ผัดคลุกเคล้าให้โดนพริกแกงให้ทั่วเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยไว้สักครู่ครับ พอเราหยุดคนสักแป๊บสังเกตด้วยนะครับพริกแกงเราก็จะเป็นกะทิที่แตกมันขึ้นมาเลยครับ เป็นน้ำมันลอยหน้าสวยนะเวลาที่เราแกงเสร็จแล้วครับ นี่เป็นเทคนิคเลยเราไม่จำเป็นจะต้องใช้น้ำมันพืชมาผัดกับพริกแกงเลยครับ พอผัดไก่คลุกเคล้ากับเครื่องแกงเราได้ที่แล้วก็เติมหัวกะทิลงไปอีกนะครับ ความข้นมันของแกงเนี่ยครับก็แล้วแต่ความต้องการได้เลยนะครับใครชอบทานข้นๆก็ใส่กะทิเยอะหน่อยครับว่าใครชอบทานให้ออกใสหน่อยก็ใส่กะทิแล้วก็ผสมในส่วนของหางกะทิหรือว่าจะเป็นน้ำเปล่าก็ได้ครับอย่างวันนี้ผมก็จะใช้เป็นกะทิถุงพัชไร้ชาวเกาะนะครับผมก็จะใช้หัวกะทิส่วนหนึ่งแล้วก็ผสมน้ำไปอีกส่วนหนึ่งนะครับ ใส่กะทิลงไปแล้วก็คนๆแค่ให้พอเข้ากันครับไม่ต้องคนมากนะเพราะว่า คนเพื่อกันไม่ให้ติดก้นหม้อแล้วก็ไหม้ครับ เสร็จแล้วก็หน่อไม้ดองครับ ใส่ลงไปได้เลย ผัดเคล้าอีกสักครู่ครับ หน่อไม้ดองก็หอมดีมากครับ เสร็จแล้วก็เติมน้ำเปล่าได้เลยครับอย่างนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ดูความข้นเอานะครับใครชอบทานข้นมากน้อยแค่ไหน นี่เลยสังเกตดูครับเห็นไหม หัวกะทิที่เราผัดจนแตกมันครับพอเราผสมส่วนผสมลงไปแล้วก็จะกลายเป็นน้ำมันลอยหน้าที่สวยงามแล้วก็มีกลิ่นหอมเลยครับทำให้ แกงไก่หน่อไม้ของเรามีความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยครับ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ขยับขยับคนๆนิดหน่อยพอครับเพื่อให้ น้ำแทรกไปให้ทั่วก้นหม้อนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้ติดก้นหม้อได้นะ อันนี้เราจะยังไม่ได้ใส่เลือดไก่ลงไปนะครับเพราะว่าเลือดไก่สุกง่ายอยู่แล้วแล้วก็ เราใส่ไปตั้งแต่ตอนแรกเลยเดี๋ยวจะต้องคนต้องอะไรครับเดี๋ยวจะทำให้เลือดไก่มันเละแล้วดูไม่น่าทานได้นะครับ นี่ใช้ไฟกลางค่อนไปแรงได้เลยนะครับต้มจนกระทั่งทุกอย่างกลับมาเดือดดีอีกครั้งก่อนนะ ตอนนี้พอเราต้มทุกอย่างจนกลับมาเดือดได้ที่ครับปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่งนะครับนี่ก็จะใช้ได้แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันเลยครับ น้ำตาลปี๊บครับ แล้วก็น้ำปลาครับน้ำปลานี่เรายังไม่ใส่ลงไปเยอะนะครับเพราะว่า ในส่วนของพริกแกงแล้วก็หน่อไม้ที่เราใส่ลงไปครับก็จะมีทั้งรสชาติความเค็มอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะลดเค็มกันไปผมใส่ไปแค่นี้ก่อนครับ หอมมากครับ สีก็สวยงามมากครับ พอสังเกตว่าน้ำตาลละลายดีแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะครับ เกือบได้แล้วเพิ่มน้ำตาลหน่อยครับความเค็มได้แล้วเพราะว่ามีทั้งหน่อไม้ทั้งพริกแกงที่ผมบอกเลยครับ เราใส่น้ำปลาเยอะเกินเดี๋ยวจะเค็มนะระวัง ตอนนี้ก็น่าจะโอเคแล้วเดี๋ยวรอน้ำตาลละลายเราชิมอีกรอบก่อนครับ น้ำตาลละลายดีแล้วเดี๋ยวลองชิมรสชาติดูอีกรอบครับ โอเคเลยอร่อยละ พอปรุงรสชาติได้ที่แล้วก็ตามด้วยเลือดไก่ได้เลยครับ ใส่ทีหลังนะเพราะว่าตอนที่เราปรุงเราต้องคนครับไม่งั้นเดี๋ยวเลือดไก่เละหมดดูไม่น่าทาน ผสมให้เข้ากันดีเลยครับ เสร็จแล้วก็ ปล่อยให้เดือดอีกสักครู่ครับให้เลือดไก่ร้อนแล้วก็สุกดีนะครับ พอทุกอย่างกลับมาร้อนแล้วก็สุกดีครับก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็ใบมะกรูดครับพริกชี้ฟ้าแดงก็จะมาช่วยเพิ่มความสวยงามครับแล้วก็ใบมะกรูดจะมาเพิ่มกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ใบโหระพาครับเพิ่มความหอมนะปริมาณนี้ใส่ได้ตามความชอบเลยนะครับมากน้อยแค่ไหน ชอบใบโหระพาหอมๆครับเยอะๆ เสร็จแล้วก็ คนผสมให้เข้ากันดีเลยครับ สีสันสวยงามมากครับ กลิ่นก็หอมดีมากครับ หน้าตาน่ารับประทานสุดๆไปเลยครับ เท่านี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปิดเตาได้เลยครับ แกงไก่หน่อไม้ดองครับ ดูสิ หน้าตาน่ารับประทานมากครับ สีสันสวยงามกลิ่นก็หอมสุดๆไปเลยครับ สูตรนี้ผมจะทำสำหรับ 10-15 ที่นะครับ ถ้าเกิดใครต้องการที่จะทำปริมาณน้อยลงก็หารส่วนลงไปได้เลยนะครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับ ส่วนผสมทั้งหมดผมจะลงให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ